วันโมยอ่ะวันใหม่ What is it?
Octopus.
Very good. And next, what is it?
Fish.
A
Fish.
A fish. Big fish we call a
A fish.
shark.
A fish.
A shark.
A fish.
ปลาฉลามอันนี้เป็นปลาฉลามเขาเรียกว่า shark. Shark.
ปลาฉลามชอบเหรอ
Shark ใช่ค่ะปลาฉลามเป็น shark นะคะอ่ะวันใหม่ What is it? Star. Star ไปไหน ไปไหนจ๊ะ สอบเขานั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ เขาไม่เดินมาแบบนี้ เอาอะไรคะ
เดี๋ยวก่อน
อยากได้ลูกปัดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อน
ต้องตอบคำถามเขาก็รู้โหมยอยากทำมากเลยแต่ว่าโหมยต้องตอบคำถามพี่ก้าวก่อนได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
ได้ไหมคะโอเคโหมยทำได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะพี่ก้าว
ซ้อมนะ
เก่งมาก
Starfish นะคะ
Fish.
What is it? Star.
พี่พลอย
พี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยเร็วเร็วหนูเร็ว
โหมยตอบก่อน Star
เดี๋ยวพี่พลอยดูเดี๋ยวพี่พลอยออดๆ
Starfish
อา
อ่ะ louder please ดังๆค่ะ Starfish.
ตาฟิ
Very good. อ่ะ and they are all live under the วันใหม่จ๋า
เดี๋ยวพี่
วันใหม่
พี่พลอยออดๆพี่พลอยไปแล้วพี่พลอยไปแล้ว
The
นี่นี่หนู
sea.
เอ
ใช่ออดๆเลยหมดถ้าหน่วยไม่นั่งเล่นมันก็ออดๆแล้วนะคะ Under the sea. Under the sea. Sea. อ่ะวันใหม่แปะเลยค่ะ I give you the blue and paintbrush ทีละตัวนะคะแปะตัวไหนก่อน
ทำอะไร